สวัสดีค่ะ เจอกันคลิปนี้ค่ะ คุณครูพิมพ์ไม่มีการบ้านนะคะ แต่คุณครูจะมาแนะแนวข้อสอบให้เราค่ะ แนวข้อสอบของครูนะคะ เราไปดู อันแรกเลยค่ะ แนวข้อสอบกลางภาคป.4 นะคะ คุณครูเอามาออกด้วยกันนะคะ ทั้งหมด 5 เรื่องค่ะ เรื่องแรกค่ะก็คือการเรียงลำดับจำนวนนะคะ ก็คือการเรียงจากมากไปหาน้อย หรือจากน้อยไปหามากค่ะ ตามตัวอย่างนะคะ ตามตัวอย่างตรงนี้เลยค่ะ ข้อที่ 2 คือการหาค่าประมาณค่ะ เต็มร้อย เต็มพัน เต็มหมื่น เต็มแสน เต็มล้านนะคะ การหาค่าประมาณเรามาดูตัวอย่างกันค่ะ อย่างเช่นเราจะหาค่าประมาณจำนวนเต็มร้อยนะคะ ประมาณเต็มร้อยเราก็ต้องดูที่หลักอะไรคะ หลัก10 หลัก10เป็นเลข8ใช่ไหมคะ ถ้าเป็น 5 6 7 8 9 ให้เราบวกเพิ่มอีก1จำนวนในหลักร้อยค่ะ พอเราบวกเสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราก็เปลี่ยนหลัก10แล้วก็หลักหน่วยค่ะ เป็นเลข0นะคะ หลักร้อยของเราเป็นเลขอะไร เลข7 7บวก1ก็จะเป็น8จะมีค่าประมาณอยู่ที่800ค่ะ อย่างเช่นเต็มพันเหมือนกันค่ะ เต็มพันนะคะ อีกกรณีหนึ่งถ้าจะประมาณจำนวนเต็มพันเราก็ต้องดูที่หลักร้อยนะคะ หลักร้อยของเราเป็นเลข4ถ้าเป็น0ถึง4นะคะ ให้เราคงค่าหลักพันไว้เหมือนเดิมค่ะ แล้วก็เปลี่ยนหลักร้อยจนถึงหลักหน่วยค่ะ เป็นเลข0นะคะ ข้อนี้ก็จะมีค่าประมาณอยู่ที่ 2,000 นะคะ เรามาดูค่ะการหาตัวไม่ทราบค่าของเรานั่นเอง ดูค่ะการหาตัวไม่ทราบค่านะคะ ex ตรงนี้แปลว่าตัวอย่างนะคะ 5 บวกกับอะไรถึงจะได้ 9 ก็เอาทำไงคะ ข้อนี้ต้องเอามาลบกัน เพื่อที่จะหา ตรงนี้นะคะ ก็ เอา5ไว้ในใจนับไปกี่นิ้วถึงจะได้ 9 ได้ 4 ก็เขียนลงไปค่ะ7บวก2เป็นเท่าไหร่คะ เป็น 9 ค่ะ อันนี้ก็บวกกันลงมาปกติ 1 บวกกับอะไรถึงจะได้ 4 ก็เอา 4 ลบออก 1 เหลือ 3 ก็เขียนลงไปนะคะ 4 ค่ะ บวกกับอะไรถึงจะได้ 12 นะคะ ก็เอา 4 ไว้ในใจ นับไปกี่นิ้วคะถึงจะได้ 12 กี่นิ้วคะ ได้ 8 นิ้วค่ะ ก็ทดนะคะ ทด 1 นะคะ อย่าลืมว่าตรงนี้มีตัวทดนะคะ ในหลักนี้มีตัวทด 1 ค่ะ บวกกับอะไรถึงจะได้ 5 ต้องเป็น 1 บวกกับอะไรคะ 1 บวกกับ 4 แต่ว่าเรามีตัวทด 1 ก็ต้องหักออกค่ะ ก็คือ 3 นะคะ ก็เป็น 3 บวก 1 และก็บวกตัวทด 1 ค่ะ เป็น 5 ค่ะ 2 บวก 1 เป็น 3 นะคะ เราไปดูต่อไปเลยค่ะ ต่อไปค่ะ ความสัมพันธ์ระหว่างการบวกและการลบนะคะ ข้อนี้คุณครูให้เราทำ1ข้อ ข้อนี้จะเป็นข้อละ 5 คะแนนเลยนะคะ เรามาดูเลยค่ะ ความสัมพันธ์นะคะ ตัวอย่างค่ะก็คือสี่เหลี่ยมข้างหน้าบวกกับเท่าไหร่คะบวกกับ 3,628,012 ค่ะ จะมีผลลัพธ์อยู่ที่ 6,127,120 ค่ะ แล้วสี่เหลี่ยมแทนจำนวนใด ถ้าเป็นลักษณะอย่างนี้นะคะ เราก็ต้องมาหาอะไรคะ หาส่วนต่างก็ต้องเอามาลบกันค่ะ จากสี่เหลี่ยมนะคะ บวก อันนี้เราก็ลอกโจทย์ลงมาเลยค่ะ อันนี้เราก็ลอกโจทย์ลงมาปกตินะคะคำว่าจาก ตรงนี้ค่ะ ความสัมพันธ์ค่ะ การบวกหรือการลบคะ ต้องใช้ความสัมพันธ์ของการลบค่ะ จะได้ค่ะ วิธีลบจะต้องตัวตั้งจะต้องเป็นจำนวนที่มาก ตัวลบต้องเป็นจำนวนที่น้อยนะคะ เอา 6,127,120 ตั้งค่ะ ลบออก 3,628,012 ค่ะ หรือนะคะ หรือตรงนี้ก็คือวิธีคิดของเราค่ะ แล้วก็หาผลลัพธ์ออกมาแล้วนะคะ คุณครูลบกันออกมาแล้วค่ะ ก็จะมีผลลัพธ์อยู่ที่ 2,499,108 ค่ะ ดังนั้นค่ะ สี่เหลี่ยมนะคะ จะแทน 2,499,108 ตอบเป็นเลขไทยนะคะ แล้วก็วิธีตรวจคำตอบค่ะ ก็พอเราหาผลลัพธ์ตรงนี้ได้แล้วใช่ไหมคะ เราก็เอามาแทนค่ะ เอามาแทนสี่เหลี่ยมนะคะ แล้วก็บวกค่ะ บวกกับ 3,628,012 ค่ะ แล้วผลลัพธ์อยู่ที่ 6,127,120 แสดงว่าถูกต้องค่ะ เรามาดูประโยคสัญลักษณ์นะคะ ก็คือประโยคสัญลักษณ์ของครูก็แค่เราต้องทำวิธีคิด วิธีคิดคุณครูจะให้1คะแนน ประโยคสัญลักษณ์1คะแนน ดังนั้น1คะแนน ตอบ1คะแนน แล้วก็การวิเคราะห์โจทย์อีก1คะแนนค่ะ ข้อที่5นะคะ ตัวอย่างค่ะ ปีที่แล้วค่ะ พ่อมีรายได้ 245,581 บาทค่ะ เมื่อรวมกับรายได้ของแม่ทำให้มีรายได้ทั้งหมด 830,236 บาทค่ะ ปีที่แล้วแม่มีรายได้เท่าใด เราก็ต้องทำไงคะ วิธีคิดของเราจะต้องเอามาลบกันค่ะ ก็เรามาดูเลยนะคะ ประโยคสัญลักษณ์ค่ะ ก็เอามาลบกันเลยค่ะ ลบกันออกมาแล้วนะคะ ก็จะมีส่วนต่างนะคะ อยู่ที่ 584,655 ค่ะ อันนี้คือตัวอย่างข้อสอบที่คุณครูเอามาบอกหนูนะคะ ให้หนูตั้งใจทำงานให้เป็นระเบียบข้อสอบเขียนให้อ่านออก คำว่าตอบก็ต้องเขียนเป็นเลขไทย ตั้งใจนะคะ เดี๋ยวสอบเสร็จเรามาเจอกันใหม่นะคะ สำหรับคลิปนี้ สวัสดีค่ะ